อี เหม็น
สกปรก
ไม่สะอาด
น้ำก็ไม่ไหล
แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่
โรงเรียนสตรีศึกษา โรงเรียนประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องสุขาตามหลักนโยบายสุขาดี มีความสุข ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนสตรีศึกษานะคะ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องน้ำต้นแบบกันค่ะ ว่าแต่ห้องน้ำต้นแบบอยู่ตรงไหนเหรอคะพี่เอแคร์
สำหรับห้องน้ำต้นแบบนะคะ ก็อยู่หน้าอาคาร2ของเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย
โอ้โห ห้องน้ำหอมสะอาดน่าใช้งานมากเลยค่ะพี่เอแคร์
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่บิว เพราะว่าเราปฏิบัติตามหลักนโยบาย 5 ส
เอว่าแต่หลักนโยบาย5สคืออะไรเหรอคะพี่เอแคร์
เริ่มต้นกันที่สอแรกนะคะ ก็คือสะอาด ก็คือการรักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือหรือว่าโถปัสสาวะให้พร้อมใช้งานนะคะ โดยที่พื้นห้องน้ำเราเนี่ยต้องแห้งตลอดเวลา และก็มีกลิ่นหอมที่น่าใช้ด้วยค่ะ
ค่ะสอที่2นะคะสะดวกคือการซ่อมแซมบำรุงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกในการใช้งานค่ะ
สอที่ 3 สบาย ก็คือการที่มีระบบน้ำประปาที่ดีค่ะ และก็มีไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก
ค่ะสอที่4นะคะสุขาลักษณะคือการดูแลห้องน้ำให้น่าใช้และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการค่ะ
สอสุดท้ายนะคะ สอที่ 5 สวยงาม ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยน่าใช้งานค่ะ สุขาดี มีความสุข